สวัสดีค่ะ Topsib เบียนในการแสดงภาพยนตร์ให้สมจริงจนคนอินฟินเวอร์ ส่วนหนึ่งก็มาจากนักแสดงที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้กับบทบาทนั้นๆ แต่ด้วยความพยายามอย่างหนัก บางครั้งก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตหลังจากปิดกล้องไม่น้อย ถึงขนาดบางบทบาทตามไปหลอกหลอนถึงในฝันกันเลย แต่ละคนจะเจออะไรหนักหน่วงกันบ้าง ไปดูกันค่ะ บิลสกากาดถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องอิดจะสร้างความหลอนไว้ให้ผู้คนนานหลายปี แต่หนุ่มนักแสดงนำที่ต้องสวมบทบาทของเพนนีไวส์ปีศาจหน้าตาชวนระทึกยังคงโดนบทบาทของตัวละครตามหลอกหลอนอยู่เป็นประจำ เริ่มจากการที่บิลสกากาดต้องเข้าถึงบทตัวเพนนีไวส์ด้วยการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อันย่ำแย่ แต่กลายเป็นว่าเขาอินกับบทบาทมาก ถึงกับเอาความรู้สึกของตัวละครกลับบ้านมาด้วย และหลังจากถ่ายทำเสร็จบินคิดว่าเขาจะได้กลับไปสดใสเหมือนเดิมสักที ที่ไหนได้เจ้าตัวร้ายยังตามมาถึงในฝัน โดยมีรูปร่างแตกต่างกันไป หรือบางครั้งก็ฝันเห็นตัวเองกลับไปเป็นเพนนีไวส์ด้วย อือหือหลอนสุด แม้จะฟังดูชวนปวดจิตไปนิด แต่บิงกล่าวว่านี่เป็นกระบวนการเอาคาแรคเตอร์นี้ออกจากร่าง โดยที่เขาเองยังคงรับมือได้ดี พีคสุดคือกลับมาถ่ายทำเรื่องอิดในภาคที่สองต่อได้ด้วย ก็ขอเอาใจช่วยหนุ่มบิลให้จิตแข็งและเอาชนะมันให้ได้นะคะ วอคินฟินิกซ์ในการเป็นนักแสดงนั้น การสวมบทบาทไม่ใช่แค่ด้านการแสดงออกทางอารมณ์ แต่ต้องมีรูปร่างหน้าตาตรงกับคาแรคเตอร์ด้วย อย่างวอคินฟินิกซ์ที่ล่าสุดรับบทเป็นโจ๊กเกอร์ในภาพยนตร์ โดยก่อนถ่ายทำเขาต้องลดน้ำหนักลงถึง ยี่สิบสาม กิโลกรัม เพื่อให้สมบทบาท ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สุดโต่งนี้เองทำให้หนุ่มวอคินประสบปัญหาทางด้านสุขภาพและจิตใจ กลายเป็นคนที่กังวลเรื่องน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ผู้กำกับของเรื่องยังเป็นห่วงนักแสดงในสังกัดกันเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะต้องสวมบทบาทตัวละครที่มีสภาวะอารมณ์ไม่ปกติแล้ว ยังต้องมากดดันเรื่องปรับสภาพร่างกายอีก ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะมีอาการเครียด จนต้องปรึกษาจิตแพทย์ แม้จะต้องผ่านเรื่องยากๆที่กล่าวมา แต่ก็ทำให้เขารู้ว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องดี เพราะทำให้ตัวเองขยับเขยื้อนได้คล่องตัวกว่าปกติ ทุ่มเทขนาดนี้แฟนๆคงหลงรักเจ้าวายร้ายนี้ขึ้นอีกเท่าตัวแน่ๆเลย คริสเตียนเบล อีกหนึ่งนักแสดงที่ต้องยอมใจในเรื่องการเพิ่มและลดน้ำหนักกันไปเลย ไม่ว่าเรื่องแรกพี่เขาจะหุ่นฟิตปั๋งยังไง เรื่องต่อไปก็ลดหุ่นซะจนผอมเพรียว ได้อย่างกับใช้เวทมนต์ อย่างเช่นบทพระเอกในเรื่อง The Machinist คริสเตียนต้องทำการรีดน้ำหนักลงไปมากถึง ยี่สิบแปด กิโลกรัม จนตัวบางเฉียบแบบไม่ต้องพึ่ง ซี จี พอปีถัดมาเขาก็ได้รับบทเป็นฮีโร่ในดวงใจใครหลายคนอย่างแบทแมน ซึ่งงานนี้ต้องกลับไปฟิตหุ่น เพิ่มกล้ามและน้ำหนักตัวมากถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม เพื่อให้สมกับบทซูเปอร์ฮีโร่นั่นเอง และล่าสุดในบทดิกชีนี่ในเรื่อง Vice คริสเตียนต้องลงทุนเพิ่มน้ำหนักจนพุงพุ้ยเกือบเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัม จากความทุ่มเทแบบไม่กลัวหมดหล่อ เลยทำให้เจ้าตัวได้รางวัลการันตีความสำเร็จ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่การที่เขาเพิ่มและลดน้ำหนักสุดโต่งขนาดนี้ จึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพและระบบเผาผลาญไปไม่น้อย ก็หวังว่าพี่เขาจะผ่านจุดนี้ไปได้นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เอเดรียน โบรดี หลายคนคงอินกับบทบาทนักเปียโนผู้ฝ่ามรสุมต่างๆรอบตัวในเรื่อง The Pianist กันบ้างแน่ๆ แล้วรู้หรือไม่ว่าฝีมือการแสดงของเอเดรียน โบรดีที่ตีบทแตกกระจุยนั้นต้องแลกมากับความทรมานที่ยังรักษาไม่หายกันเลย ซึ่งก่อนจะเริ่มถ่ายหนังเรื่องนี้ เอเดรียนทำการเตรียมตัว ปรับความคิดและทัศนคติต่างๆ ให้เข้ากับตัวละครของเขา ซึ่งเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงชาวยิวที่ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในเยอรมันช่วงความไม่สงบ นอกจากจะต้องไปหาเรียนเปียโนวันละหลายชั่วโมงแล้ว เขายังต้องอดอาหารจนน้ำหนักลดลงไปมากมาย เพื่อทำความเข้าใจชีวิตที่อดมื้อกินมื้อของตัวละครด้วย นอกจากนี้เอเดรียนยังเพิ่มความรู้สึกสิ้นหวังด้วยการปลีกวิเวกจากผู้คน แต่ความทุ่มเทต่องานกลายเป็นว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตจริง ถึงขนาดต้องจบความสัมพันธ์กับแฟนสาวในขณะนั้น อีกทั้งหลังการถ่ายทำจบ เจ้าตัวยังอินและจมอยู่กับบทบาทนั้นๆ นานพอสมควร เรียกได้ว่าหนังเรื่องเดียวนี้เปลี่ยนชีวิตกันเลยจริงๆ คิดแฮริงตัน หนึ่งในซีรีส์ที่คนพูดถึงมากที่สุดในปีที่ผ่านมา คงต้องยกให้กับ Game of Thrones ศึกแย่งชิงบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ของหลายตระกูลที่ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่สวยงามไปเมื่อปีที่แล้ว แต่พระเอกของเรื่องอย่างจอห์นสโนว์ที่รับบทโดยคิดแฮริงตันกลับตรงกันข้าม เพราะการต้องบอกลาตัวละครนี้เป็นสิ่งที่ยากพอๆกับการลบภาพจำในบทบาทของจอห์นสโนว์ให้หายไปจากชีวิตภายในพริบตา โดยในวันถ่ายทำคิวสุดท้ายของเรื่อง เมื่อผู้กำกับสั่งปิดกล้อง เขาก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เหมือนหนังจบแต่อารมณ์ไม่จบ และหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่านักแสดงหนุ่มได้เข้ารับการรักษาอาการเครียดและติดแอลกอฮอล์ ถึงขนาดเขาต้องมีโค้ชบำบัดจิต ฝึกนั่งสมาธิ และบำบัดพฤติกรรมความคิด รวมๆแล้วเดือนหนึ่งต้องจ่ายค่ารักษามากกว่า สามจุดหก ล้านบาท ขนาดจบความสัมพันธ์หัวใจยังแทบแย่ แต่นี่ต้องบอกลาตัวละครที่อยู่ด้วยกันเป็นสิบปี จะเสียศูนย์ไปหน่อยก็ไม่แปลกหรอกค่ะ จอร์จ คลูนีภาพยนตร์แอคชั่นส่วนใหญ่มักมีเบื้องหลังการถ่ายทำสุดคฤโหดทั้งต่อสตันแมน นักแสดงไปจนถึงทีมงาน หนึ่งในนั้นคือเรื่องซีเรียนาที่ออกฉายเมื่อปี สองพันห้า โดยพระเอกของเรื่องอย่างจอร์จ คลูนีแทบจะเอาชีวิตไปทิ้งกับเรื่องนี้เลยล่ะ เพราะระหว่างการถ่ายทำฉากหนึ่งในเรื่องดันผิดคิวขึ้นมา จึงเกิดอุบัติเหตุทำให้จอร์จได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ นั่นยังไม่พอ หลังจากเข้ารับการตรวจพบว่าบนหลังของเขาก็ได้รับบาดเจ็บ รวมถึงมีของเหลวไหลออกมาจากจมูกด้วย โดนหนักขนาดนี้ทำให้นักแสดงหนุ่มต้องพักรักษาตัวกันไปพักใหญ่เลย และจากอาการเจ็บปวดที่ได้รับส่งผลให้เขามีอาการวิตกกังวล จนถึงขั้นที่เกือบจะปลิดชีพตัวเองในโรงพยาบาล เพราะกลัวว่าจะไม่สามารถเดินได้อีกตลอดชีวิต แม้หลังจากนั้นเขาจะหายดี แต่เนื่องจากได้รับผลกระทบมากเกินไป สุขภาพของเขาจึงแทบจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ก็หวังว่ากำลังใจจากคนรอบข้างจะทำให้สภาพจิตใจของเขาดีขึ้น ชาลีฮันนัม การไปอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานาน มักทำให้สำเนียงการพูดของคนเราเปลี่ยนไป แต่สำหรับชาลีฮันนัม พระเอกหนุ่มชาวอังกฤษที่รับบทบาทเรื่อง King Arthur นั้นต้องแก้สำเนียงอย่างหนักเลย หลังจากที่เขาย้ายไปอยู่อเมริกานานกว่า สิบ ปี พอกลับไปแสดงเป็นคนอังกฤษ ทีนี้เลยต้องยกเครื่อง ฝึกสำเนียงภาษาบ้านเกิดตัวเองอีกรอบซะงั้น แต่ด้วยความที่ต้องแสดงเป็นตัวละครอเมริกันบ้าง อังกฤษบ้าง งานนี้ก็ส่งผลกระทบ กลายเป็นว่าหนุ่มชาลีพูดผสมปนเปกันไปหมด จนคนดูหลายๆคนเกิดอาการงงว่าตกลงพี่เขาจะเอาไงกันแน่ และเมื่อเขาได้กลับมารับงานที่ต้องพูดสำเนียงอังกฤษ จึงแก้ปัญหาด้วยการจ้างครูมาสอนแทน และต้องเรียนสำเนียงแบบคนลอนดอนเพิ่มอีกด้วย ถึงจะดูเหนื่อยและน่าสับสนแทน แต่มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้รู้ว่าการฝึกใช้และอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆตลอดเวลา ก็ทำให้เราเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้เหมือนกัน อูมาเทอร์แมน อีกหนึ่งดาราสาวที่ชีวิตเปลี่ยนไปหลังจากแสดงในภาพยนตร์แอคชั่นกันเลย เพราะหลังจากอูมาเทอร์แมนรับบทนางเอกสายบู๊ในเรื่อง Kill Bill ทั้งสองภาค ก็ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจอย่างหนัก อย่างเช่นครั้งหนึ่ง ในฉากขับรถของ Kill Bill ภาคสอง ผู้กำกับให้เธอขับเอง โดยไม่ใช่สตันท์ แต่เมื่อลงมือแสดงจริงๆ พบว่ารถยนต์นั้นไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด รวมถึงถนนหนทางนั้นไม่เป็นแบบที่คุยกันไว้ สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุขณะขับขี่และได้รับบาดเจ็บเข้าจริงๆ หลังจากครั้งนั้นสาวอูมาต้องเข้าเฝือก เข่าเสียและศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง แม้จะผ่านมาแล้ว สิบห้า ปี เธอก็ยังรู้สึกทรมานกับอาการปวดคอและเข่ามาจนถึงทุกวันนี้ รวมไปถึงมิตรภาพระหว่างผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ก็สั่นคลอนไปด้วย งานนี้เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้เลยว่า ความปลอดภัยนั้นสำคัญ ไม่งั้นอาจจะมาเสียใจภายหลังได้ เจมส์ ครอมเวล เวลาเราชอบทานอะไร เมนูนั้นก็จะอยู่ในใจเราไปเกือบตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจมส์ ครอมเวล ถึงกับเปลี่ยนแนวทางการรับประทานอาหารไปเลย เพียงเพราะว่าบทบาทที่เขาได้รับจากเรื่องเบบ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับมิตรภาพของเกษตรกร กับน้องหมูพูดได้ตัวหนึ่ง ที่มีความฝันอยากเป็นหมาต้อนแกะให้ได้ พอคลุกคลีอยู่กับสัตว์ และคนเลี้ยงสัตว์ไปนานๆเข้า กลายเป็นว่าป้าเขาเกิดบรรลุผันตัวไปเป็นมังสวิรัติเต็มตัวเลย นอกจากนี้เจมส์ยังมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้คนหันมาทานมังสวิรัติอย่างกว้างขวาง ไม่เห็นด้วยกับการค้าสัตว์ และผลักดันเรื่องสิทธิของสัตว์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างอิสระ ปราศจากการหาผลประโยชน์ของมนุษย์ หรือถูกกักขังอย่างที่ทำกันในปัจจุบัน ง่ายๆก็คือเขาผันตัวจากนักแสดงมาเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมเต็มตัว เรียกได้ว่าการแสดงเรื่องนี้เรื่องเดียวทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย บ๊อบ ฮอสกินส์ นอกจากนักแสดงจะต้องจับคู่กับคนแล้ว บางครั้งก็อาจจะต้องเล่นกับตัวการ์ตูนด้วย ซึ่งบ๊อบ ฮอสกินส์ คือหนึ่งในนั้น โดยในปี หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบแปด เขาได้แสดงภาพยนตร์คลาสสิกเรื่อง Who Framed Roger Rabbit แม้ในฉากจะดูเหมือนมีตัวละครมากมาย จริงๆ แล้วพูดและเล่นเองอยู่คนเดียวค่ะ แม้ว่าในท้ายที่สุดจะทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ผลกระทบจากการพูดเองเล่นเองอยู่คนเดียว จึงทำให้นักแสดงเกือบจะไม่ปกติแล้ว เพราะก่อนจะเข้ากล้อง บ๊อบต้องฝึกฝนตนเองให้มองเห็นว่ามีตัวการ์ตูนยืนอยู่ข้างหน้าให้ได้ ถึงแม้จริงๆ แล้วจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือไม่ที่หลังจากการฝึกฝนครั้งนี้ทำให้เขาเริ่มเกิดภาพหลอนเห็นตัวการ์ตูน แม้จะไม่ได้แสดงแล้วก็ตาม พอหนักเข้าสุดท้ายก็ต้องไปพบจิตแพทย์ เพื่อรักษาอาการนั้น รวมไปถึงถูกสั่งให้พักจากงานแสดงไปทั้งปีด้วย เพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ โอ้โห พลังของจินตนาการนั้นยิ่งใหญ่ซะจริงๆ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ